จริงๆพวกเราก็คาดหวังทุกทัวร์ครับ แต่ก็พวกเราก็พยายามเต็มที่กันมากๆแล้วครับ ก็ได้ที่สองมาครับผม
น่าสงสารจังเลย
ถามว่ามันมีความคาดหวังไหมมันมีอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราเพิ่งได้แชมป์โลกมา ถ้าแบบกลับมาในลีกมันก็เหมือนเป็นลีกที่ย่อยลงมาเราก็แบบเหมือนเราได้สูงกว่าแล้วเราก็น่าต้องได้แบบอันที่แบบรองลงมาอีกทีนึง แต่ว่าเราก็ไม่ได้ แต่ว่าก็ทำเต็มที่แล้วครับ
หลังจากการที่ได้แชมป์โลกก็มีความคาดหวังครับ เพราะตามสถิติแล้วคือใครที่ได้แชมป์โลกมาจะได้แชมป์ลีกต่อครับ แล้วเราก็เป็นทีมหนึ่งครับที่ทำให้สถิตินั้นลดลงครับผม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bacon Time นะครับ นี่คือ Bake Interview และอยู่กับน้องๆ Bacon Time ครับผม วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องๆกันนะครับผมหลังจากจบทัวร์ล่าสุดในรายการ RPL Summer 2025 นี้นะครับผม มาถึงคำถามแรกกันเลยนะครับน้องๆ การเตรียมตัวก่อนที่จะมาแข่งรายการ APL 2025 เนี่ย เราเตรียมตัวมาเป็นยังไงบ้าง
เตรียมตัวครับก็เตรียมตัวซ้อมให้เยอะๆครับ แล้วก็ออกกำลังกายครับ แล้วก็วิ่งครับ
มีอะไร
เล่นไหมเนี่ยเกม
ซ้อมไปเยอะไงซ้อมไปเยอะไง
มีส่วนเสริมก็คือไมล่าจะบอก
มาล่าจะบอกเหรอ
ว่าเราจะเตรียมตัวยังไง
เอาไม่มีอะไรเตรียมตัวเพิ่มอีกไหมฮะ
ไม่มีอะไรจะเสริมแล้วครับ ตอนแรกผมก็อยากจะเสริมนะครับ แต่แบบมันหาสาระไม่ได้อะครับ
งั้นบอกสาระหน่อยงั้นบอกสาระไปเลยบอกสาระไป
คิวเลย
ไหวนะ
ก็ซ้อมครับผมแล้วก็มีการเตรียมแผนการในส่วนของผมเองนะ แล้วก็พักผ่อนให้พอครับผม
ครับก็หลังจากกลับมาจากนานาชาติครับก็มีการเตรียมตัวแล้วก็ปรับสภาพทีมเนี่ยครับกับฤดูกาลใหม่นะฮะก็ทั้งเรื่องของแผนการการปรับแผนต่างๆ แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับน้องๆว่าแบบเราจะฝึกซ้อมไปในทิศทางไหนในฤดูกาลนี้ครับ
การที่เราได้แชมป์โลกมาเนี่ย แล้วเราต้องมาแข่งเลย เรามีความคาดหวังหรือมีความกดดันมากน้อยแค่ไหน
หลังจากการที่ได้แชมป์โลกก็มีความคาดหวังครับ เพราะตามสถิติแล้วคือใครที่ได้แชมป์โลกมาจะได้แชมป์ลีกต่อครับ แล้วเราก็เป็นทีมหนึ่งครับที่ทำให้สถิตินั้นลดลงครับผม
จริงๆพวกเราก็คาดหวังทุกทัวร์ครับ แต่ก็พวกเราก็พยายามเต็มที่กันมากๆแล้วครับ ก็ได้ที่สองมาครับผม
น่าสงสารจังเลย
ถามว่ามันมีความคาดหวังไหมมันมีอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราเพิ่งได้แชมป์โลกมา ถ้าแบบกลับมาในลีกมันก็เหมือนเป็นลีกที่ย่อยลงมาเราก็แบบเหมือนเราได้สูงกว่าแล้วเราก็น่าต้องได้แบบอันที่แบบรองลงมาอีกทีนึง แต่ว่าเราก็ไม่ได้ แต่ว่าก็ทำเต็มที่แล้วครับ
แล้วมีแผนอะไรเพิ่มเติมไหมหลังจากที่ได้แชมป์โลกไปแล้ว มีเป้าหมายต่อไป อีกไหมหลังจากคว้าแชมป์โลกแล้วอ่ะ
ก็อยากได้แชมป์ลีกแต่มันไม่ได้ แล้วก็พอหลังจากแพ้แชมป์ลีกความคาดหวังผมก็คงอยากได้แชมป์ อะไรก็ได้ที่ต่อจากเนี้ย
เป้าหมายอะเป้าหมายแบบทำลายสถิติแบบโปรลีกผู้เล่นที่ได้โปรลีกเยอะที่สุดในลีกไทยอะไรอย่างเงี้ยเป้าหมาย
ใช่ใช่แชมป์อะไรก็ได้ จริงๆผมไม่ค่อยสนใจเรื่องสถิติมากครับแต่แบบแค่แบบ อยากถือถ้วยอีกอะไรในปีนี้เฉยๆ
มีแบบทีมที่แบบเรามอง เจาะจงโดยเฉพาะเลยไหมว่าเอ้ยทีมนี้เราต้องแก้ทางทีมนี้นะเราแพ้ทางทีมนี้
จริงๆก็ไม่ได้แบบล็อกโฟกัสทีมไหนเป็นพิเศษครับ ส่วนมากเราเจอเราก็พยายามวิเคราะห์สไตล์ของทีมตรงข้าม แล้วก็หาวิธีรับมือกับทีมนั้นๆทุกทีมอยู่แล้ว ครับ เพราะว่าสุดท้ายยังไงรอบเก็บคะแนนเราก็ได้เจอทุกทีมอยู่แล้วครับ
ก็มองทุกทีมครับ เป็นคู่แข่งก็ทุกทีมก็มีฝีมืออยู่แล้วครับ ก็ใครที่อันดับมากกว่าผมก็ถ้าในแข่งแล้วก็ผมก็จะก๊อปแผนมาเลยครับ ไม่ต้องคิดให้เสียเวลาครับผม
นี่คือท่าไม้ตายท่าไม้ตายของทีมเรา
ถ้าให้โฟกัสพิเศษก็น่าจะโฟกัสเป็นเออารีนากับฟูเซนครับ เพราะว่าตอนนั้นเพิ่งแบบไป AIC ด้วยกันมาแล้วเขาแบบอยู่ถึงรอบสุดท้ายกับเราไงก็คงแบบได้ซ้อมมาเยอะ แล้วก็น่าจะ เขาก็น่าจะแบบจับตามองเราเหมือนกัน เพราะว่าก่อนจะเริ่มลีกเขาก็แบบจะแข่งกับเราอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วเส้นทางของทีมเบคอนเราเนี่ยในรายการ RPL Summer 2025 ตั้งแต่ช่วงเริ่มช่วงกลางช่วงท้ายจนมาถึงรอบ final เนี่ยไหนช่วย recap ให้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างตั้งแต่เริ่มเลย
ก็ช่วงแรกก็ยังทำได้ดีอยู่แบบว่าชนะมาสองแมตช์แต่ว่าเหมือนหลังจากนั้นน่าจะแพ้สองแมตช์ ใช่ก็อยู่ดีก็ เมาเมาก็แบบต้องกลับไปแก้ไขกันนิดนึงจนกลับมาได้
จริงๆช่วงกลางๆเราก็แบบถือว่าแก้ไขจุดผิดพลาดจากช่วงตอนที่เราแพ้ไป2แมตช์มานะครับ แล้วก็เก็บ GD ไปได้สวยอยู่นะ แบบแทบจะไม่แพ้เลย คือได้ GD ไปเยอะมากตอน เพราะว่าเราขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งรอบหนึ่งจำไม่ได้ว่า week ไหน week ห้า
แล้วก็ตกมาเลย
ใช่
ช่วงท้ายของซีซั่นก็เป็น ช่วงเวลาที่พวกเราชนะทั้งหมดเลยถ้าจำไม่ผิดเหมือนชนะแบบจะเป็นเจอแบบ PSG KOG Hydra เหมือนชนะฮารอนได้มั้งแล้วก็เหมือนเก็บ GD ไม่ได้เยอะแล้วก็แบบนั่งลุ้นอยู่ว่าแบบจะได้เข้าสายบนหรือเปล่า แต่เหมือนแต้มไม่พอ GD อะพอ แต่ว่าแต้มไม่พอ
ในช่วงเลกแรกอ่ะที่แพ้ฟูลเซนกับทารอนสองนัดติดเลยช่วงนั้น เป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นเรา เหลิงครับน้ำลายไหลเพราะว่าสัปดาห์แรกเรา ทำมาได้ดีมากๆครับ แต่ว่าด้วยความน้ำลายไหลของเราที่แบบ เก่งแล้ว พอเข้าสัปดาห์สองเราก็เลยแบบสภาพนั้นเลยครับ ยืดเลยครับ
น้ำลายยืด
ใช่ครับ โดนเลยครับสองทีมสัปดาห์นั้น
อ๋อแล้วเนี่ยพอเราแพ้มาสองแมตช์ติดใช่ปะตอนนั้นเรามีแบบมีปิ้วมีแป้วแบบอารมณ์มันแบบเคว้งคว้างเอ๊ะเชี่ยแพ้สองเกมติดทำไงดีวะหว่าเว้จังเลย
ก็เคว้งนิดนึงครับ เพราะว่าเพิ่งมาแพ้ครั้งแรกตั้งแต่แบบตอนมาครับ ก็รู้สึกแบบไม่ค่อยชินครับ แต่ก็ตอนนี้ก็ชินมากๆแล้วครับตอนนี้
ตอนนั้นที่แพ้ก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไร เตรียมแผนมาดีแล้วก็ทุกคนก็เล่นเต็มที่ครับผม แต่ว่ามันก็เป็นแรงกระตุ้นให้เราแบบเล่นดีในนัดถัดๆไปอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องแย่ตอนนั้นนะ
แล้วตอนที่แพ้ตอนนั้นมันมีความมั่นใจ มันลดลงไหมแล้วก็ภายในแคมป์เนี่ยตอนนั้นอ่ะมันมีความเครียดความที่แบบเอ้ยกูไม่อยากเล่นหรือแบบรู้สึกท้อบ้างไหม
ก็คิดว่ามีครับ เพราะว่าแบบมันคือแพ้ครั้งแรกหลังจากที่เราเอาน้องนายเข้ามาด้วยอะไรเงี้ย
แล้วทำยังไงมันถึงกลับมาชนะได้ในช่วงเวลานั้น
ก็เหมือนตอนนั้นที่แพ้กลับมาก็นั่งดู replay กันครับ
หนักเลยว่าดู replay แบบ24 ชั่วโมงเลยปะ
ไม่ครับ
อ๋อไม่เหรอแล้วมีแมตช์ไหนที่เราเนี่ยประทับใจบ้างไหมมีอยู่แล้วแหละแมตช์ประทับใจแล้วก็แมตช์นั้นๆอ่ะมีช็อตไหนที่แบบเราจำขึ้นใจได้เลยว่าเอ้ยแบบนั้นเราโชว์ช็อตนี้เรา flicker โยกอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็เป็นแมตช์ที่1ครับเล่นตีมี่ตาที่1ครับผมก็เดินตามเพื่อนครับแล้วก็พยายามชุบเพื่อนให้ทันครับแล้วก็ boost ตังค์ให้เพื่อนรวยๆครับผม แล้วก็ชนะครับ
มันเป็นสูตรต้นตำรับอยู่แล้วเนาะตีมี่
ครับทุกทีมก็เป็นอย่างนี้ครับตีมี่
ของผมเป็นแมตช์ที่เล่นแลสแล้วกันครับ ตอนนั้นมัน skin bug ครับผมใช้ skin น้ำแข็งเอ้ยไม่ใช่น้ำแข็งไลออนโบครับแต่ว่ามันไม่ขึ้นแล้วมันเป็น skin original ครับแล้วแบบคนดูก็ยังรอกันอยู่ครับว่าแบบเปลี่ยนมาใช้ original แล้วหรอหรืออะไรเงี้ยครับผมก็เป็นความทรงจำที่ดีครับ
คือไม่ได้ประทับใจที่ตัวเองเล่นโหด
จริงๆแมตช์นั้นก็เล่นโหดคนเลยพูดถึงในแง่ที่ดี
อ๋อ
ถ้าตอนนั้นแพ้คนจะด่า
ก็จากคนที่ดูมุมสูง ดูทุกคนใน ทุกๆแมตช์ ก็ชอบทุกแมตช์เลยครับแบบว่า เห็นการพัฒนาของแต่ละคนแบบว่าก็มีล้มมั่งแล้วก็กลับมาได้ แก้ปัญหากัน ก็เก่งมากๆ
แล้วเรารู้ไหมเนี่ยว่า Pro League ที่ผ่านมาเราเป็นทีมเดียวเลยนะที่ไม่ตก top 4 ตั้งแต่ week 1จนถึง week สุดท้ายเลยเราเป็นทีมเดียวเลยที่ไม่เคยตก top 4อันนี้คือแผนของเราหรือเปล่า
ครับก็ ที่จริงแผนของผมก็คือทำให้ชีงงครับ
ทำให้ชีงง
เป้าหมายของผมก็คือชนะทุกแมตช์เก็บให้เรียบฆ่าให้ยับป้อมให้แหลกครับผม แต่ทำได้เท่านี้ครับก็สุดความสามารถแล้วครับ อย่าเอาอะไรคำพูดผมเยอะครับผมพูดไปเรื่อยครับ
แล้วเราเนี่ยเป็นทีมที่ชนะ 3-0 เยอะที่สุดใน Pro League นี้เลยจากที่เราเนี่ยชนะมาทั้งหมด9แมตช์ใช่ไหมแต่เราชนะ 3-0 ไปเนี่ย6แมตช์เลยมันเป็นเพราะอะไรวะทำไมเราถึงชนะ 3-0 ได้ตั้ง6แมตช์อะ
เพราะว่า หลังชนฝาครับ ถ้าไม่เอาอะไรแล้ว ก็จะไม่ได้ไปแล้วครับ ก็ต้องเอากันหน่อยครับ
พี่จำได้เนี่ยว่า Phoenix ของน้องเต้เนี่ยในรอบเพย์ออฟอัตราชนะ 100% เลยมีเทคนิคอะไรไหมทำไมถึงเล่นได้ 100% เลย
เราต้องตีป้อมเขาให้แตกครับถ้าเราตีป้อมเขาแตกปุ๊บเราจะชนะพอเราชนะเราก็จะ win rate 100
ไว้เทคนิคมีเทคนิคคือตีป้อมเหรอ
ใช่พี่ถ้าตีป้อมไม่ไหวต้องกด skill หนึ่งไปด้วย จะ ตีป้อมไวกว่าเดิม
เอาไอ้มาร์คต่อเลยมึง มาหลอดของมึงอ่ะ win rate 100%เลยใช่ปะเก็บคะแนนไหนทำไมปกติมาหลอดมันเอาไป
ครับ
roam หรือเอาไป mage นี่แต่เราตำแหน่ง off
ใช่ครับ เพราะว่าปรากฏการณ์ในรอบ100แมตช์1,000แมตช์ได้เกิดขึ้นครับ
คือยังไงครับ
สับของไงครับ
อ๋อที่เห็นตายยากอย่างเงี้ยเป็นเพราะมึงสับของใช่ปะตอนกำลังนัวๆอยู่อะ
ใช่ครับ มีช่องฝึกสอนสับของ
มีด้วย ช่องอะไรช่องอะไรช่องอะไรบอกเข้าไปบอกคนดูไป
บีบอร์ดครับผมโอ้ย
ไม่เอ้ยปิดช่องโอ้โหบีบอสมึงยังไม่มาเลยบีบอสมึงมานั่งสัมภาษณ์อย่างงี้ไหม
อ๋อไม่ใช่เหรอ
มานั่งเป็นพิธีกรแบบนี้ไหม
โอ้โห หมูหวานครับหมูหวานหมูหวานโอ้โห
ก็ใครที่ดูอยู่ก็กลับบ้านไปสับของกันนะครับไปฝึกสับของกัน
ใช่ครับ
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างที่เราไม่ได้ขึ้นสายบนเป็นครั้งที่สอง
ครับก็สำหรับการไม่ได้ขึ้นสายบนในซีซั่นนี้ จริงๆก็ผิดหวังนิดหน่อยฮะแต่ก็แบบยอมรับได้เนาะเพราะว่าจริงๆเราค่อนข้างจะทดลองแบบวิธีการเล่นอะไรใหม่ๆเยอะด้วยรวมถึงแบบการปรับ patch ที่มันมากขึ้นเงี้ย ก็อาจจะทำให้เกิดความไม่เสถียรบ้าง แต่ก็ยังแบบถือว่ารักษาฟอร์มแล้วก็รักษาผลงานของทีมได้ดีก็ยังเข้าเพย์ออฟแล้วก็ไปถึง รอบชิงได้อย่างที่หวังไว้ครับ
ก็รู้สึกว่าต้องเหนื่อยแน่ๆ เพราะว่า ต้องเจอมากสุดถึง3ทีม คือต้องทำแผนเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ ไปถึงรอบชิงได้ ครับผม
หลังจากเข้าเพย์ออฟมาแล้วในวันที่เรากำลังจะแข่งรอบออฟไลน์เนี่ยแมตช์แรกที่เราเจอทารอนตอนนั้นเรารู้สึก ประหม่าไหมก่อนที่จะแข่งเรารู้สึกโลกวะ
สำหรับผมแมตช์นั้นก็เป็นแมตช์ที่น่ากังวลพอสมควรครับผมเพราะว่าทารอนเป็นทีมที่แบบเวลาแบบอยู่ในเพย์ออฟแล้วเขาจะแบบดูโหดขึ้นแปลกๆครับผมก็เลยรู้สึกกังวลแล้วมันเป็นแมตช์ที่เราแพ้ไม่ได้ด้วยครับอาจจะมีตื่นเต้นมือสั่นใจสั่นบ้างครับผม
คือเราชนะค่อนข้างที่จะตรงๆเลยก็คือขาดอยู่ 4-0 อยากรู้เหตุผลมากเลยว่าทำไมเราถึงชนะได้ขาดลอยขนาดนั้น
พอมันเป็นแมตช์แรกที่แบบเราได้เตรียมตัวแล้วก็พักผ่อนกันมาอย่างเต็มที่ ผมคิดว่าวันนั้นเราอยู่ในสภาพที่ดีมากๆอะ
ทำแผนมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ดูในแมตช์ที่เขาแพ้ก็ดูว่าฝั่งตรงข้ามใช้วิธีอะไรในการชนะเขาอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากชนะทารอนไปเนี่ยเราต้องไปเจอศึกหนักอย่างบุรีรัมย์อ่ะตอนนั้นโหดมากเลยนะอันดับหนึ่งของตารางอ่ะตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็เจอบุรีรัมย์ก็มั่นใจในระดับหนึ่งครับ เพราะว่าเราได้ดูบุรีรัมย์ไปถึง7เกมครับในวันแรก เราก็คิดว่าเขา น่าจะเหนื่อยเหมือนกัน เพราะเราก็เหนื่อยเหมือนกันครับ แต่เรามาด้วยฟอร์มที่แบบมั่นใจไงครับ เขาเพิ่งแพ้มาเราแบบชนะมา 4-0 เราแบบมั่นใจ เราเลยแบบชนะบุรีรัมย์มาได้ครับ เพราะว่าเราแบบอยู่ในฟอร์มที่กำลังลั่นๆเลยครับตอนนั้น
แล้วหลังจากนั้นอ่ะเราชนะบุรีรัมย์มาถึง 4-0 เลยอ่ะ จริงๆมันตามคาดหมายของเราเลยไหมตามคาดหวังของเราเลยไหมว่าแบบเอ้ยเราต้องชนะถึง 4-0 เลย
ก็
ทำไมเราถึงชนะถึง 4-0 ได้ถึงขนาดนั้นเลยอ่ะ
คิดว่าในใจคิดว่าชนะอยู่แล้วครับ แต่ว่าไม่คิดว่าจะเก็บคลีนชีทได้ อาจจะเสียสักเกมสองเกมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็ต้องชมแบบว่า player ด้วยเล่นแบบว่าเนียบมาก
แบบด้วยความมั่นใจความกล้าเล่นครับ เพราะว่า เพย์ออฟมันเป็นเรื่องของแบบช็อตหาแก้ช็อตหาทำครับ
ช็อตความมั่นใจ
ช็อตความมั่นใจครับ เป็นเราที่แบบ ควบคุมสภาพจิตใจแบบมาด้วยความมั่นใจกว่าก็เลยคว้าไปครับ
แล้วเราเนี่ยต้องแข่งชิงที่หนึ่งต่อเลยนะวันนั้นเจอกับ EA ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างก่อนที่จะไปแข่งรอบชิง
มีแว็บมาในหัวแป๊บนึงครับว่าเดี๋ยวไปเอา 12-0 ครับ แต่ว่านั่นแหละครับ ตามที่เห็นนะครับ กลายเป็น 8-4 ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ เลขไม่เพิ่มเลยครับ ก็ EA เขาก็มาด้วยความมั่นใจเหมือนกันครับ มันชนมันมันก็ต้องมีคนดับไปสักข้างนึงแหละครับ
ตอนนั้นรู้สึกง่วงเลยพี่ เพราะว่าแข่งเสร็จบ่ายสองใช่ไหม
ใช่
นอนเลยอ่ะอย่างนั้นนอนเลยเพราะว่าแข่งอีกที5 โมง
ใช่5 โมงเย็นต้องรอตั้งกี่ชั่วโมง
2 ชั่วโมงครึ่งจำได้เลยโดนดูตัวเลขตอนทีวีได้ไปหนึ่งหลับ
<laughs> ได้ไปหนึ่งหลับคือตอนนั้นรู้สึกง่วงง่วงจัด
หลับก็ไม่
เราไม่มีอะไรทำไงพี่ มันแบบคือถ้าเราเล่นเกมมันก็เหนื่อยฟรีดังนั้นเราก็เก็บแรงเลยนอน
เก็บแรงมารอแข่งรอบชิง
ใช่ครับ
ข้อนี้ขอถามโค้ชหน่อยนะครับ การที่เราเจอ EA เนี่ยมันต้องมีการวางแผนอยู่แล้ว โค้ชทั้งสองคนมีแผนอะไรในตอนนั้นบ้างครับ ได้คิดแผนอะไรไว้บ้างไหม
ทำให้ชีงงครับ
ทำให้ชีงง กูเนี่ยงงเลยตอนเนี้ย
ครับก็น่าจะเป็นแบบมองสไตล์การเล่นมากกว่าครับว่าแบบเขาเป็นทีมเล่นแบบรอลงโทษนะอะไรเงี้ยจริงๆเราจะต้องเล่นแบบค่อยๆกินพื้นที่แบบไม่เล่นลึกมากอะไรเงี้ย
แล้ว หลังจากที่ได้เจอกับ EA ไปแล้วเนี่ย เราเป็นเกมศูนย์เลยนะ เราโดนตบไป0-4อ่ะ แล้วจำได้ด้วยว่ามาร์คพูดว่าโดนดับมั่นเลย คือตอนนั้นอ่ะเราตอนนั้นรู้สึกไงบ้างแต่ละคน
ก็รู้สึกตลกไปแล้วครับ
<laughs> เอาไว้แกล้งบ้า
ก็คือแกล้งบ้าเลยครับ ก็มันแพ้ 4-0 นะครับ คือทัวร์ก่อนแพ้ 4-3 มันรู้สึกแบบ เสียดายมันแบบอีกแค่นิดเดียวอะแต่อันนี้คือ
เออ
4-0 ก็รับสภาพครับ สู้ไม่ได้จริง ๆ ก็แบบแกล้งบ้าแม่งเลยสมองไหลครับไม่เศร้าด้วย
น้ำลาย
น้ำลายไหลเลยครับว่า ก็แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ ก็ไม่ได้ดิ่งอะไรไม่ได้ดาวอะไรครับ
ผมต้องบอกว่าคำนี้เป็นคำที่อาจจะไม่ค่อยใช้ในวงการ ROV ครับคำว่า absolute cinema ครับ
อุ้ย
ไหนแปลหน่อยสิ
เป็นภาพที่สุดยอดครับผม เพราะว่าเราเพิ่ง 4-0 มา 2 ทีม แล้วเราโดน 0-4 นั่นแหละครับ
หลังจากที่เราได้รองแชมป์ RPL 4 ซีซั่นติดเนี่ย เรารู้สึก นอยบ้างไหม เราไม่ได้แชมป์เลยอ่ะ รู้สึกยังไงกันบ้างครับแต่ละคน
เอาครั้งไหนมันมีแบบมันมีตั้งแต่เริ่ม แต่ถ้ามารอบล่าสุดก็เฉยๆครับ ถ้าเริ่มแรกก็เจ็บอยู่ครับ เพราะซีซั่นนั้นผมแบกจัดเลยครับ ซีซั่นแรกครับ
คือกะปุ๊บได้ FMVP เลยใช่ไหม
เปล่าครับไม่ได้กะได้ MVP ครับ คือตอนนั้นทีมค่อนข้างจะแบบอยู่ในช่วงขาลงครับ แล้วผมก็พยายามแบบสู้เว้ย ครับผม แล้วพอผมสู้จนสุดใจ คือผมเป็นทั้งผู้แก้ครับ ตอนนั้น แล้วก็เป็นทั้งผู้ให้ด้วยครับ ก็คือช็อตท้ายผมก็ไปตายครับ ก็เลยแพ้เลยครับ ครับผม ก็เลยเสียใจมากครับ
ได้คิมดูแปลกๆนะ <laughs> อมยิ้มแปลกๆ
ก็รู้สึกเสียใจครับ แต่ถ้าคิดในมุมมองว่าแบบเก็บแชมป์เก็บถ้วยอะไรอย่างงี้ก็เสียใจเหมือนกันครับ เอาง่ายๆก็เสียใจนั่นแหละครับ
สี่แชมป์เลยนะที่เองอ่ะได้ พลาดแชมป์อ่ะซีซั่นติดเลยรู้สึกไงบ้างตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเลย
ก็ ทีแรกก็เจ็บครับ เพราะว่าโดนครับ โดนยิงน่วมครับ อีเลสครับ ยิงแอคจัดเลยครับก็จบไปที่สกอร์ 4-2 ครับครั้งแรกก็เจ็บอยู่ครับ เพราะว่าตอนนั้นได้มา1ยาวๆครับ แล้วพอมาซีซั่นที่2 4-1
4-1
รอบแรก
สี่หนึ่ง
ก็เจ็บเลยมั้งครับตอนนั้น แต่ซีซั่น3เนี่ยโดนไป 4-3
เกือบชนะละ
เกือบชนะอยู่แล้ว ตอนนั้นดิ่งอยู่ครับ เพราะว่ามันอีกแค่ก้าวเดียวครับผมแล้วแบบผมอยากได้มากๆครับซีซั่น4ก็
บ้าน้ำลายยืด
น้ำลายยืดครับ
แหม
ไม่ไหวครับ บ้าเลย ก็ซีซั่น4ไม่เสียใจครับ เพราะว่าเป็นบ้าไปแล้วครับ น้ำลายไหลแล้วครับผม
ในอนาคตจะมีมาซีซั่นห้า
ผมน่าถอดเสื้อแล้วครับ
<laughs> ต่อเสื้อวิ่งบนเวทีเหรอ
ใช่ครับไปอยู่ฝั่งนู้นเลยครับไปดีใจกับเขาด้วย
ไอ้เหี้ยน้ำลายไหลยืด
แกล้งบ้าขั้นสุดเลยครับ
มองถึงแบบภาพรวมอะไรเงี้ยผลงานรวมๆตั้งแต่แบบเริ่มได้ขึ้นมาคุมตั้งแต่ 2022 มา คือทุกทีมยังไงก็ต้องมีชื่อเราเข้าชิง มันก็ยังถือว่ายังรักษามาตรฐานได้ดีว่า ในซีซั่นหนึ่งเนี่ยยังมันมีไม่เกินหนึ่งทีมที่แบบจะทำได้ดีกว่าเราไงครับก็มีเข้าชิงตลอดได้บ้างไม่ได้บ้างก็วัดกันหน้างานอีกทีก็ทั้งดีใจและเสียใจปนๆไป
อืม อ่ะน้องตีอยากให้วิเคราะห์หน่อยหลังจากที่เราเนี่ยแพ้ EA มาเนี่ยเราได้วิเคราะห์บ้างไหมว่าเราแพ้เพราะอะไรแล้วเราควรปรับปรุงแก้ไขตรงไหนบ้างหลังจากที่เราแพ้มาแล้วอ่ะ
จริงๆก็โดยรวมทุกอย่างเลยแต่ผมคิดว่าเป็นเรื่องภายนอกซะส่วนใหญ่แบบว่าอาจจะมีล้าเหนื่อยหรือแบบยังไม่ตื่นอะไรเงี้ยผมยังหลับอยู่
อืม
<laughs> จริงๆก็แบบทั้งหน้าดาผมก็ไม่ได้ช่วยได้เต็มที่
หลังจากจบการแข่งขันเราต้องไปพบปะเจอแฟนๆกันใช่ไหมครับคือพี่อยากรู้มากเลยว่าแฟนๆแต่ละคนให้กำลังใจอะไรเราบ้างเรามีประทับใจอะไรกับแฟนๆบ้างไหมในวันนั้นเขาพูดอะไรกับเต๋าอีกบ้างอ่ะแฟน
ครับก็พี่เต๋าเก่งที่สุดเลยพี่เต๋าโลมนนหนึ่งพี่เต๋าเก่งมากผมเล่นโลมตามพี่เต๋าเลยพี่เต๋าเป็นไอดอลโลมของหนู ครับ
เป็นไงใจชื่นเลยชื่นใจ
ใจ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวครับผม
ไปอยู่กับใคร
อยู่กับเธอ
อะไร
วันนั้นแฟนคลับก็พูดกับผมหลายประโยคครับผมคิมเก่งมาก แต่มันมีประโยคอะไรนึงแบบเจอบ่อยมากครับผมแบบเล่นเย่ตามแบบเยอะครับ แบบมีคนเล่นยูเอตามผมเยอะมากครับผมก็แล้วก็มีคนแต่งคอสเพย์มาครับผมหลายคนเลยแล้วผมก็แบบทายว่าแบบจะเป็นตัวนั้นตัวนี้ครับผมก็สนุกดีครับผมแล้วก็ดีใจที่มีคนรอไฮไฟ
ผมได้ยินคำเดียวกันเลย ได้ยินอะไรพี่เต้เก่งมากเลย เฮ้ยมันทำไมมันผมว่าอีกสองคนที่เหลือน่าจะมีคำนี้เหมือนกันเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อนิดนึง ส่วนมากเขาก็ให้กำลังใจปกติเลยพี่แบบว่าทำเต็มที่แล้วอย่าเสียใจอย่าเศร้าอะไรอย่างนี้ ครับผมนะครับประมาณนี้ครับ
ประทับใจแบบเสียงของแฟนคลับครับ
ยังไงหรอ
ผมได้ยินเขาพูดมา มากเก่งมากคือเขาไปแล้วครับ
อะไรไปครับ
คอเขาอะครับ คอเขาไปแล้วไม่ไหวแล้วครับ ก็คือรู้เลยครับว่าแบบ มาตั้งใจเชียร์พวกเราจริงๆ แล้วแบบเชียร์แบบสุดเสียงครับ
10%ของผมจะเป็นสู้ๆครับน้องนายอย่าน้อยนะน้องนาย น้องนายเก่งที่สุด ไมล่าป่าโนหนึ่งแล้วก็ อีก 90%นะครับพี่โบนายสู้ๆครับ ไมล่าจางไมล่าจางไมล่าจางมันถึงยุคที่ผมถูกเรียกว่าไมล่าจางกับพี่โบนายแล้วครับ
เอาก็หลักๆก็เป็นประโยคให้กำลังใจเหมือนกันนะแต่ว่าเปลี่ยนชื่อเอาเพราะว่าด้วยเวลาที่จำกัดอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีพวกแบบฝากกอดน้องๆด้วยนะอย่างงี้แล้วก็เมื่อไหร่จะได้กินคุกกี้เมื่อไหร่มา stream อะไรเงี้ยจะเป็นพวกนี้
ก็ประทับใจ กับคนที่พูดว่าแบบเออเขาตามเชียร์เรามาตั้งแต่แรก ๆ แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จะ support เราตลอดไป
อยากให้ทุกคนขอบคุณแฟน ๆ ที่คอยเป็นกำลังใจให้เราในเวลาที่เราพลาดมาสี่แชมป์ในเวลาที่เราเข้าเพย์ออฟเข้าออฟไลน์เขาก็มาตามเชียร์เรายันไบเทคบางนา อยากให้ทุกคนขอกำลังใจและขอบคุณแฟน ๆ ด้วยครับ
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับผมที่คอยมาตามเชียร์พวกเรานะครับ ตั้งแต่วัน 26 แล้วก็ 27 นะครับ ที่ไบเทคบางนา ก็ขอบคุณมากจริงๆครับ ที่มา support เราเยอะขนาดนี้
ก็ ขอบคุณแฟนๆ มาก ๆ ครับ ที่หอบร่างกายของตัวเอง มาถึงไบเทคบางนา บางคนแบบอยู่ต่างจังหวัดก็ยังเดินทางมาเพื่อเชียร์พวกเรานะครับ ใน 2 วันนี้ แล้วก็ขอบคุณเสียงของทุกคนมาก ๆ เลยครับ ก็ขอบคุณทุกๆ คนมาก ๆ ครับ ที่มาเชียร์ที่ไบเทคครับ
ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนมากๆ ครับ ที่เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านในวันเสาร์อาทิตย์มา support พวกผมเด็กน้อยที่ทำเล่นเกมเพื่อทำตามความฝันของตัวเอง อยากให้แฟนๆ support เราแบบนี้ต่อๆไปครับผมเพราะผมก็จะทำให้เต็มที่ทำให้แบบว่าทุกคนได้เสียสละเวลามาเชียร์อีกในรอบต่อไปครับ
ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนครับที่สนับสนุน Bacon Time ตลอดมาเรื่อยมายันถึง 8 ปีแล้วครับ Bacon Time ก็จะอยู่กับแฟนคลับทุกๆท่านครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนครับที่มางาน Play Off ครับผมก็ไม่มีพวกคุณก็จะไม่มี Bacon Time ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ที่มาเชียร์ในงานหรือว่าไม่ได้มาเชียร์อาจจะดูอยู่หน้าจอที่บ้านอะไรอย่างนี้ อยากบอกกับทุกคนว่าแฟนคลับเก่งมากครับ เพราะว่าต้องตื่นแต่เช้ามาแบบตี 3ตี 4อะไรเงี้ยก็ต้องออกมาเพื่อแบบมารอ แบบแฟนคลับทุกคนก็สนับสนุนเบคอนมาเยอะมากๆครับ อย่างเช่นล่าสุดที่ซื้อของใน Shopee นี่แบบยอดถล่มทลายมากครับ ขอบคุณมากครับ ติดตามต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวปีหน้าปีที่ 9 แล้วครับ
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับแบบที่คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราทีม Bacon Time เสมอนะครับ ทั้งที่มาและไม่มา ก็ผมก็เห็นมาตลอดหลาย ๆ ปีว่าแบบแฟนคลับเราแบบครอบครัวเราใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆครับก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่ คอยส่งกำลังใจและสนับสนุนกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งให้แบบได้แบบรู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจที่แบบมีคน support เรามากมายขนาดนี้ครับขอบคุณมากจริงๆครับ
ก็ขอบคุณแฟนๆที่มางานแล้วก็ไม่มาด้วยนะครับ เสียงเชียร์ทุกคนก็มีผลกับพวกเรามากๆ ก็ทำให้เรารู้ว่าไม่ว่าผลจะเป็นแพ้ชนะ รู้ว่ายังมีแฟนคลับอยู่ข้างๆครับผม
อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ที่จริงทุกคนก็พิเศษสำหรับผมหมดเลยนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะไล่เลยครับผมอยากขอบคุณคิมที่เล่น mage ให้กับ Bacon Time ครับ ได้อย่างเรื่อยมาเสมอมาครับ แล้วก็ขอบคุณเต้ครับผมที่เล่น Abyssal Dragon Lane ครับในตำแหน่ง carry ให้กับ Bacon Time เพื่อเรามาถึงรอบชิงครับผมแล้วขอบคุณไมล่าครับที่เล่น jungle ครับผม ขอบคุณ markky ที่เล่น Dark Slayer Lane ครับ เล่นมาอย่างยาวนานพร้อมกับผมครับผม แล้วก็ขอบคุณบุฟเฟ่ที่คอยสั่งข้าว คอยดู draft คอยช่วยอาติครับ ก็ขอบคุณอาติที่คอยเตือนในหลายอย่างครับก็ขอบคุณหมูหวานที่มาสัมภาษณ์ผม แล้วก็เล่นให้กับ Bacon Time มาหลายปี แล้วก็มาเลื่อนมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ขอบคุณมากๆครับผม ก็ขอบคุณทุกๆคนในเบคอนมากครับ ซึ้งเลยครับ
โอ้โห มาโคตรเยอะ อยากจะให้ทุกคนขอกำลังใจจากแฟนๆ ในทัวร์หน้าหน่อยครับ ทัวร์ APL ที่จะถึงนี้ในเดือนมิถุนาใช่ไหมครับ
ก็นะครับ อยากจะขอกำลังใจจากแฟนคลับทุกคนช่วยกันเชียร์ Bacon Time กันเยอะนะครับ ในรายการ APL 2025 ที่จะถึงนี้นะครับผม พวกเรา Bacon Time จะทำให้เต็มที่ไปสู่รอบ Play Off ให้จงได้ครับ แล้ววันนั้นสนุกแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ ในรายการ APL ที่ใกล้จะถึงนี้
มาก็ติดตามกันเยอะๆนะครับผมก็งาน APL นี้ก็มารอดูว่าเบคอนเราจะไปถึงแชมป์ไหมครับ เพราะแชมป์ในบ้านเรายังไม่เคยได้ครับผมในงานนานาชาติเราก็จะทำอันนี้เป็นครั้งแรกครับผม
ฝากแฟนๆ Bacon Time ติดแฮชแท็กทีม Bacon Time กันเยอะๆนะครับผมผมอ่านทุกทวิตครับ
ฝากแฟนๆเชียร์พวกเราในศึก APL ที่จะถึงด้วยนะครับ รอบนี้แข่งที่บ้านเรา เราก็ต้องไปให้ลึกที่สุดให้ได้ แล้วก็ไปจบที่แชมป์ให้ได้ครับ
อุ้ย ไม่แวะอะไรเลย
ก็สำหรับ APL 2025 นี้นะครับ ก็ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับ พวกเราจะพาทุกคนไปเจอกันที่งาน Play-off ให้ได้ครับ
ก็ฝากแฟนๆคอยติดตามเราทุกๆแมตช์ด้วยครับ จะทำให้เต็มที่แล้วก็ไปเจอกันที่รอบชิงครับผมเหมือนเดิม
ขอให้น้องๆคว้าแชมป์ APL มาให้ได้นะครับผมขอให้ อย่าน้ำลายยืดในรอบชิง แล้วก็หวังว่าจะไม่ได้เห็นไอ้มาร์คถอดเสื้อวิ่งเต้นอยู่บนเวที ขอให้ได้แชมป์นะน้องชายสู้ๆครับทุกคนเป็นกำลังใจให้สาธุครับ
สาธุ
และถ้าทุกคนชอบคลิปแนวนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ช่อง Bacon Time ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ